ทักทายยามเย็นค่ะทุกคน โคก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  <laughs> เราจะมาตำแจ่วนะคะตำแจ่วมะเขือค่ะทุกคน มะเขือ มะเขือปลอดสารนะคะ นี่ ยกให้ทั้งจานเลย ปิ้งหมู เอ้ย ทอดหมูค่ะ ทอดหมูเสร็จแล้วนะคะ อ่า นึ่งข้าวก็เสร็จแล้วนี่ ร้อนๆ เราก็จะมาตำมะเขือค่ะ เพราะว่าเมนูวันนี้คือตำมะเขือกับทอดหมูนะคะ เพิ่นว่าเอาไอ้ชูรสใส่มันยังสิตำง่ายๆ ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ตำพริกก่อน พริกกับกระเทียมก่อนนะคะ แล้วก็ส่งงานคลิปยาวไปด้วยนะคะ ทุกอย่างคือคอนเทนต์นะคะ ทุกอย่างคือ อ่า คือคอนเทนต์ของเรา เราสามารถเอามาถ่ายคลิปแล้วก็ส่งงาน ไม่ว่าจะคลิปสั้นคลิปยาวหรือจะเป็นภาพนิ่ง ข้อความพูดถึงเรื่องกับคุ้งกับข้าวอะไรก็แล้วแต่นะคะ แม่เหมียวก็ อ่า เป็นคลิปบ้านๆนะคะ ก็คือกิจวัตรประจำวันที่เราทำอยู่นะคะ แล้วก็เข้าสวนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตำตำมะเขือนะคะ ไม่อยากจะให้เห็นเลยก็เลยหลบๆนิดๆนะคะ อยากให้เห็นอันนี้เลย จุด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  นี่ให้เป็นอย่างนี้แล้วก็ฝานลงไปชึบ วิ่งไปเก็บบ้านย่านะคะ บ้านเราไม่มีแล้ว เราก็เลยวิ่งไปเก็บบ้านย่าได้ประมาณห้าหกลูก ห้า ห้าหกผล ก็มาตำแซ่บๆค่ะ ผักปลอดสารนะคะ อันนี้แก่ โอเค เดี๋ยวจะยาวเกินไป ชึบ ตำเสร็จแล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรมากนะคะ อ่า แม่เหมียวไม่มีมะขาม แม่เหมียวก็จะใส่มะนาวนะคะ มะนาวที่เราปลูกนั่นแหละ พริก พริกก็พริกเรา อืม ได้ซื้อเขาแค่กระเทียมนะคะทุกคน เมนูตำเนี่ยได้ซื้อเขาแค่กระเทียมนะคะ นี่ ปรุงกันเลยค่ะ ใส่มะนาวนะคะทุกคน อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวจะเปรี้ยวมาก ก็ ชูรสเราใส่ไปแล้วเนาะ เราก็ใส่ ปลาร้านะคะ อันนี้ปลาร้าขวดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปลาร้าตอนไปด้วยนะคะนี่ ปลาร้าตอน หอมมาก หอมหวนชวนดม นี่ ตอนงามๆเลยนะคะ นี่ ใส่ตอนหนึ่งก็พอ พอได้จ้ำพอได้จ้ำนะคะ ความหอมใส่นิดนึง อืมยั่วมากเลยนะคะทุกคน แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งจากเสียงโคกเลยค่ะเด้อ อืม อืม แซ่บเวอร์ มีปลาร้าด้วยนะอืมแซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยาวแล้ว ไป เอาใส่จานก่อนนะคะ แล้วเราก็จะกินกับข้าวเหนียว หมูทอดค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปยาวมาทำกับข้าวกับแม่เหมียวค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ